ลมพัดแรงมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้เสียงจะเข้าไปในคลิปหรือเปล่า สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณชายหาดแม่รำพึงนะครับ เป็นชายหาดที่อยู่ติดในส่วนของการดูแลรักษานะฮะที่อยู่ติดกันกับของ เขาแหลมย่านะครับ วันนี้นะฮะมีโอกาสได้เดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มาที่ หาดแม่รำพึงโซนนี้นะครับ ในครั้งก่อนนะฮะ นี่ก็เลยมีโอกาสนะฮะได้ผ่านมาก็เลยถือโอกาสนะครับเก็บบันทึกภาพ แล้วก็บันทึกเรื่องราวนะครับในการเดินทางนะครับให้ทุกท่านได้รับ ชมกัน วันนี้นะครับเป็นวันที่ 12 สิงหาคมนะฮะตรงกับวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็ คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็น คลิปต่อเนื่องจากในส่วนที่เป็นคลิปของเขาแหลมย่านะครับ เมื่อสักครู่นะครับผมได้ขับรถลงมาจากเขาแหลมย่านะครับ แล้วก็ใช้เส้นทางนี้เป็นทางผ่านเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็จากในภาพนะเราจะเห็นว่า ในทะเลนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างลงไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะฮะบางคนเขาก็จะ ใช้ อุปกรณ์นะฮะเป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งนะก็คือถ้าผม จำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นกระดานโต้คลื่นหรือไงไม่แน่ใจนะ เขาเล่นกันอย่างสนุกสนานนะฮะ ถือว่าวันนี้นะเป็นวันครอบครัวนะฮะอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะโดยเฉพาะคุณ ใครที่เป็นแม่คนนะฮะขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีอายุยืนยาว อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของ ลูกหลานตลอดไปนะครับ ครับชีวิตการเดินทางในคลิปนี้นะฮะคงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ผิดพลาดประการใดนะฮะขออภัยทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ลมแรงมากเลย แต่ทะเลสวย